ตกมาเลยตกมาเลย เริ่มจะผ่อนแล้วนะครับ เริ่มจะเบาแล้ว ต้นไม้ได้ผลก็เขียว ขึ้นมานิดนึง แรงแล้ว ท้องฟ้าก็มืดครึ้มอยู่
ก็ถือว่าโอเคอยู่ผลออกมามันก็ไม่ ปลามันไม่แตกไซส์เยอะ
อันนี้ใช้เวลาว่างที่เปิดร้านซ่อมมอไซค์เนาะ
ครับ
ที่มา เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไร ตัวเริ่มใหญ่ขึ้นมา มีผ้าสแลบบัง กองแสง
ก็บางๆหน่อยแต่ว่าไม่เอาที่หลบลงเพราะว่า จริงๆแล้วผมก็ว่ามองว่าหนึ่งที่หลบเนี่ยมันจะเป็นการที่แบบปลามันจะเป็นหวงถิ่นมากกว่าไงมันจะไม่ออกมากินอาหาร ก็เน้นอาศัยว่าทำที่บังข้างบนดีกว่า ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยง แบบเนี้ยมันจะหลบผมจะให้อยู่ไม่ต่ำกว่า4 เวลา 4 ถึง 5 เวลา คือเดินผ่านเมื่อไหร่ผมก็ให้ตลอดน่ะ เนี่ยพี่ต้องดูบ่อเนี่ย มันได้อยู่
ใช้อาหารอะไรอาหารเม็ด
อาหารเม็ด อาหาร กบอาหารปลาดุกนี่แหละให้กินน่ะแต่ว่าช่วงนี้ผมจะตัว ซื้อเขา500แต่เขาแถมมา20 กว่าตัว
ถ้าโตแล้วเราจะไปปล่อยบ่อที่ทุ่งนาเราใช่ไหม
ไม่ดิ
ปล่อยหรือว่าเราจะทำอ่างเพิ่ม
ก็คือจะเลี้ยงอย่างเงี้ยจนกว่าจะจับขายหรือจับกินไง
อ๋อ อ๋อโอเค ในครัวเรือนเราแค่ ถ้าเหลือเราก็ขาย
ประมาณนั้น
เออ
มันไม่ถึงว่านี้หรอกอันนี้แค่ทดลองดู ว่ามันจะเป็นยังไงผลตอบรับมันจะดีไหม มันก็โตเร็วอ่ะแต่ว่ามันก็จะ
เลี้ยงไว้กี่อ่างเนี่ย
แค่นี้แหละพี่มี พวกเล็กๆนี่ก็
เป็นท่อ
สี่ มันมีทั้งหมดอ่ะ ตอนเอามา200แต่ว่าตอนนี้มันแค่
อืมอันนี้อนุบาล
เหลืออยู่180กว่าตัว